เออ เมื่อกี้นี้พี่ เล่าไม่จบเพราะว่า ดันอาเปียกเดินเข้ามาพอดีและประโยคที่พี่จะพูดก็คือ เรื่องเกี่ยวกับพระศรีอานนี่แหละ คือ เขารู้เขาไม่เชื่อ แน่ๆประเด็นก็คือว่า ถ้าเขาไม่เชื่อ แล้วเขาทำยังไงต่อเนี่ยพี่ นี่แหละสิ่งที่พี่ทำให้พี่เนี่ยต้องกังวล แล้วก็หยุดไลฟ์สด จากวันเมื่อกี้นี้ ลักษณะการทำงานของพี่เนี่ย จะใช้คลื่น อย่างเช่นว่าพี่เปิดคอมเนี่ย เปิดเพลงด้วยเปิดอินเทอร์เน็ตด้วย และ คลื่นพวกนี้คลื่นไฟฟ้าคลื่นโทรศัพท์มือถือ คลื่นอะไรก็ตาม ที่พี่สรรหามาได้ ก็เนี่ยเป็นแบบนี้พี่พี่พี่น้อง เพราะฉะนั้น เมื่อพี่ เข้าใจแล้ว ก็ เอ้ย นั่งที่ผิดอีกแล้วพี่น้อง สงสัย คงได้ยินเสียงพี่ เข้าไปถึง เพลงของพี่ที่พี่ฟังอยู่ ขึ้นก็ดีเหมือนกัน พี่ก็เปิดเพลงซ้ำๆทุกวันทุกวัน ก็ รับเกี่ยวกับจิตวิญญาณพวกนี้ คลื่นไฟฟ้าที่มากับ มากับสายส่งไฟฟ้ามายังเครื่องคอมพิวเตอร์พี่ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่พี่จะ รับส่งวิญญาณออกไปได้ แล้วก็ ส่วนเรื่องการแก้ของพี่น้อง มันก็จะเกี่ยวกับคน ซึ่งพี่ตอนตอนนี้ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับคนนะพี่น้อง หยุดเรื่องการทำงานเกี่ยวกับคนไว้ก่อน เพราะว่า พี่ก็ไม่ได้สอนใคร ก็อยู่แถวนี้บ้านสวน ก็ไม่มีใครให้สอนอยู่แล้วพี่ พี่น้อง นานๆทีเช่น ตอนที่พี่ไปตัดผมก็สอนช่างตัดผมไว้ นี่ก็เกือบเดือนแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้น พี่ก็เลย คิดว่ามาเล่าต่อดีกว่า อย่างคลื่นโทรศัพท์นี่ชัดเจนก็วิ่งมาตามคลื่นตามอากาศ คลื่นไฟฟ้า มาตามสายไฟฟ้าก็ชัดเจนพี่น้อง แล้วก็คลื่น ไฟฟ้าเนี่ย ค่อนข้างจะแรงด้วย ถ้าจะว่าไปเนี่ย ถ้าพี่โดนไฟช็อต พี่ก็ไม่ตายพี่น้อง เพราะว่าพี่ ได้ทดสอบมาแล้ว ก็คือการตัด ไอ้ สายไฟ ที่อยู่ระหว่างโบ๊ะไฟ กับหลอดไฟ แล้วก็เวลาที่ พี่เนี่ย ไปจับสองข้าง นั่นก็แปลว่า แล้วหลอดไฟก็ยังติดได้ แสดงว่าไฟฟ้าได้ผ่านตัวพี่ไปแล้ว ตอนนั้นพี่ก็ไม่มีสติ มีแต่สัมปชัญญะคือ รู้ว่า จับ สายไฟสองข้าง ข้างหนึ่งต่อกับปลั๊กไฟอีกข้างหนึ่ง ก็ โดนจับกับมือพี่เอาไว้ แล้วไฟยังติดพี่น้อง คือพี่เนี่ย พลังจิตเนี่ยหายห่วงเลย ฉะนั้น พี่ก็เลยไม่บอกใครง่ายๆว่าพี่เป็นพระศรีอาน ขนาดแม่ค้าขายแซนด์วิช พี่ก็ไม่บอกเพราะว่า เดี๋ยวเข้าไปเล่าบนรถไฟแล้วพี่และคราวนี้ พี่ก็จะแย่ไปเลยพี่น้อง อาจจะขึ้นรถไฟต่อไปไม่ได้พี่น้อง มันก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง มานั่งตรงนี้ก็ได้ยินเสียงเพลงพี่ไปด้วย เปิดทั้งวันนะพี่น้อง เพลงก็ ซ้ำไปซ้ำมา แต่สาระมันอยู่ที่ การทำงานของพี่เนี่ย ใช้ทั้ง ไม่ว่าสายไฟฟ้า แล้วก็ คลื่นโทรศัพท์ อย่างตอนนี้โทรศัพท์พี่พังไปเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวพี่ก็ต้องไปซื้อ คราวนี้ก็ต้องซื้อซิมวันทูคอลด้วย เพราะว่าพี่ไม่มีวันทูคอล มีเครือข่ายไม่ครบ สาม สามอย่าง มีทั้ง True ทั้ง เอ ไอ เอส และก็ ดี แท็ก ขอแค่สามค่ายแค่แค่นี้พอแล้วพี่พี่น้อง สามค่ายใหญ่เนี่ย เดี๋ยวก็ต้องไปซื้อซิมมาอีก แต่ตอนนี้อาเป๊กไม่ได้ออกไปไหนออกออกไปออกออกไปข้างนอก พี่ก็เลยพักเรื่องการซื้อเครื่องไว้ก่อน พี่น้องนะ เอาพี่น้อง การทำงาน เกี่ยวกับคนก็อย่างเช่น โดนคุณไสย ประเภทต่างๆซึ่งพี่ก็เคยเล่าไปบ้างแล้วเหมือนกัน ก็ยังน้อยอยู่เหมือนกันพี่น้อง เพราะว่า ถ้าหากว่า คนเขารู้ คนส่วนใหญ่ว่าพี่แก้ของได้นะพี่น้อง มันก็จะเรียกว่า ทำให้พี่เนี่ยไม่สงบ เพราะฉะนั้น พี่ก็เลยเรียกว่า อาจจะต้องเป็นเหตุให้พี่จะต้องย้ายมาอยู่ที่สุราษฎร์ เพราะว่า จะได้ชะลอความดังพี่ไว้ก่อนพี่น้อง เมื่อไหร่พี่กลับไปกรุงเทพก็แสดงว่าพี่ ก็ดังแล้วพี่น้อง มันคงจะปิดปิดปิดบังไม่ได้พี่น้อง แต่ปิดไว้ชั่วคราวแค่นั้น และอย่างที่พี่เคยเล่าให้ให้ฟังว่า คนหนึ่งที่พี่บอกก็คือพ่อ แล้วก็คนอื่นพี่ก็ไม่บอกใครอีกพี่น้อง นอกจากในไลฟ์สดนี่แหละพี่น้อง ซึ่งคนฟังก็น้อยอยู่แล้วพี่น้อง ก็บอกได้ เดี๋ยวคนที่อยากรู้ ก็ดลจิตดลใจให้เข้ามาฟัง วิดีโอคลิปของพี่เอง เพราะฉะนั้นพี่ทำงานทั้งวันทั้งคืน แม้แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งพออัดวิดีโอเสร็จแล้ว พี่ก็ออกไปเดินเล่น เดินออกกำลังกาย ข้างนอก ซึ่งวันนี้หวังว่าฝนก็ไม่ตกกับพี่น้อง เพราะว่าเลยวันที่แปดมาแล้ว ก็ประมาณนี้เอาละพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ขอ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะสวัสดีครับ